สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ตัวนากันครับ วันนี้พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวัง อยู่กันที่เขตบ้านโนนกาหลง อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้พวกเราได้รับความไว้วางใจจากคุณพี่นัทครับ ติดตั้งท่อแรงดันรุ่น 8 ออก 6 หมุนขวา ยาว 6 เมตรนะครับ ส่งน้ำระยะไกลครับ วันนี้ส่งน้ำออกปลายทาง 200 เมตรนะครับ อยู่ทางด้านนู้นแล้วครับ เดี๋ยวเดินไปดูปลายน้ำด้วยกันนะครับ พาเพื่อนๆสมาชิกมาดูน้ำออกปลายด้วยกันนะครับ กับการส่งน้ำของท่อแรงดันขนาด 8 นิ้วออก 6 นิ้ว หน้า 6 หมุนขวานะครับ ระยะทางวันนี้ 200 เมตรนะครับ ดูน้ำออกด้วยกันนะครับ อัตราการไหลมาประมาณนี้เชียวครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสมาชิกท่านใดสนใจโทรคุยกันครับ เราร้านสมหวังอยู่ตลาดสำงาม อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท 081 785 3037 ท่อแรงดันคุณภาพจัดส่งทั่วประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ วันนี้พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวัง ได้รับความไว้วางใจจากพี่นัทจากพ่อทวัฒน์จาก คุณพ่อสมดีพร้อมเพื่อนๆสมาชิก บ้านโนนกาหลงอำเภอพิบูลมังสาหารอุบลราชธานี ให้ความไว้วางใจท่อแรงดันร้านสมหวังแล้วครับ เยี่ยมครับ